อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชคิงโชบุนะครับ
โอเคครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ แนวป้องกันลมสำหรับสวนทุเรียน นี่ก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ และผมพูดบ่อยๆว่าจริงๆลมเนี่ยจะมีปัญหามากๆสำหรับสวนทุเรียน ใช้สนนะครับ สนทะเลเรานี่แหละ นะครับ เป็นแนวบังลมเห็นไหมครับ ช่วยเรื่องทุเรียนได้ดีมากๆเลย และสนนี้จะไม่กินพื้นที่นะครับ ปลูกระยะประมาณ 80 เซนถึง 1 เมตรนะครับ จะช่วยเรื่อง ทิศทางของลมที่จะทำร้ายทุเรียนเราได้นะครับ ฝากไว้นะครับ ขอบคุณครับ